คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงตาเธอ ตัวฉันยืนมองเหม่อ ถามว่าเธออยู่ที่ใด วอนสายลมแผ่วๆให้ช่วยพัดพาใจไป บอกกับเธอ ว่าคิดถึง ฉันจะรู้หรือเปล่าว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา คืนนี้ฉันรอเธออยู่อยากบอกให้รู้คำเดียวว่าจะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีเธอ รักรักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับจันทร์เหมือนเคยอยากฟังซ้ำ คำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน ฉัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับชื่อต้องครับผมอนุทินศักดาศิริกุลครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ต้อง
ตัวนี้ขับรถตู้ครับ
ขับรถตู้
แบบ
ท่องเที่ยวอะครับขึ้นเหนือล่องใต้
อ๋อ ใคร
อ๋อ
อีสาน
โทรมาเราก็ไปหมด
ใช่ครับยังยังโค้ชโค้ชพี่ดานี่ก็ เคยใช้บริการรถที่บริษัทอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะ
เอาละคะตอนไปทัวร์คอนเสิร์ตป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ
บริษัทดาราถ้าพี่จำพอจำได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
น่ารัก
<laughs> พี่โจ้ด้วยนะครับ
เหรออยู่แถวไหนอยู่อยู่จังหวัดอะไรฮะ
งาน บริษัทอยู่ที่ปากน้ำเนี่ยครับ
คือรับส่งนักร้องจนมา The Voice เองเลยพี่
มันเลยเป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ก็อยากจะเป็นนักร้องซะเองเลยเผื่อสักวันหนึ่งจะมีคนขับ
ใช่ครับ ครับ
ขับรถให้เรานะเออ
ถ้าถึงวันนั้นก็น่าจะขับเองได้อยู่นะครับ
ขับเองได้อยู่
ขับไปร้องเองครับ
ขับเองร้องเองครับ
โอ้โหประหยัดไม่ต้องจ้างใคร
ใช่ไม่รั่วไหล
เออ
น่ารักมากขอขอ
แล้วชอบร้องเพลงแนวไหนบ้างครับนอกจากตะกี้ที่ร้องให้ฟัง
ก็ชอบลูกทุ่งก็ชอบแล้วก็เพื่อชีวิตอะไรอย่างนี้ก็ชอบนะครับ
อืมที่ผมหันมานี่ผมชอบคุณร้องได้เป็นสองมูด ตอนแรกก็ร้องเป็นพี่เสกก่อนใช่ไหม
ครับ
สักพักก็ร้องเป็นลูกทุ่งเฟี้ยวอ่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ <laughs> โอเคครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ยินดีเข้าทีมโค้ชก้องครับ
ขอบคุณครับ
เย้
<laughs> เจอกันค่ะ